เกมนี้มึงทำให้กูเป็นบ้าไอเกมนี้นี่มันจะทำให้กูเป็นบ้าแล้วอีอีมึงทำมึงทำเกมอะไรวะกูถามหน่อยมึงทำเกมอะไรออกมาทุกเกมแม่งยิงเกินห้าลูกหมดเลยไอ้ที่ประตูแม่งมีไว้ทำไมวะไอ้ที่กองหลังมันก็อืดแม่งกว่าจะเออ เข้าเกมครั้งแรกนะครับ เรามีเวลาแค่สิบชั่วโมงนะครับสิ่งที่คาดหวังใน เอฟ ซี ยี่สิบหก ก็คือ gameplay อืม gameplay ที่ดีกว่าเดิมเพราะว่าภาคยี่สิบห้านี่ผมไม่ชอบเลยถึงจะเล่นไปแค่นิดหน่อยมาดูนี่กันผมเล่นแทบทุกภาคเลยยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่เล่นไปแปดร้อยชั่วโมงยี่สิบห้าเล่นไป เก้าสิบเก้าถือว่าน้อยมากยี่สิบสี่นี่น่าจะเล่นเยอะที่สุดแหละตั้งแต่เล่นฟีฟ่ามา Color Blinding Is it the game? He hey sport.
He hey sport. Bro, come on.
จริงๆผมอยากไปลองอย่างอื่นมากแต่ผมขอเข้า Ultimate Team ก่อนเลยฮอลแลนด์วันนี้เราจะเปิดให้ได้ฮาแลนด์กัน <laughs> จะมีแพ็คให้เปิดไหมมี challenge แล้วก็แลกได้หนึ่งตัวเฮ้ยมีเอนโดด้วยไป let's go อันนี้เหมือนเดิมเหมือนภาคยี่สิบห้า อุ้ยมุมกล้องแปลกจัง อุ้ยไม่ได้เล่นนานมากเลยว่ะ โอ้ยกระตุก เรียบร้อย เอนโดแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเล่นพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว มีแพ็คให้เปิดไหม เฮ้ยมีอยู่ ไปเลย Walk out หรอ ไม่น่าใช่ กองหลังเบนฟิก้าเขาก็คือโอตาเมนดี้หรือเปล่า โอตาเมนดี้จริงด้วยแปดสิบสองครับเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบสามขอเชลซีหน่อยประตู เยอรมัน บุนเดสลีกาฮอฟเฟนไฮม์ อุ้ยแปดสามเลยนะอุ้ยขายได้ด้วย กองหลังอังกฤษเฮ้ยพรีเมียร์ลีก คริสตัลพาเลซมาร์เกฮี แปดสิบสองเกฮีเกซิเกฮูเกฮีแปดสิบสองเลยเว้ยไม่น่ามีอะไรเราไปเล่นเลยดีกว่าผมคิดอยู่ว่าจะเล่น Battle Squad หรือว่าไปลุย Rival เลยแต่ทีมอะไร เฮ้ยค้าง เฮ้ยค้างไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยกดได้แค่นี้เฮ้ยเกมโคตรดีเลยว่ะประทับใจว่ะมึงเป็นมายันภาคนี้เลยกูเหลือจะเชื่อมันเป็นเหมือนภาคยี่สิบห้าเลยอะภาคยี่สิบห้านี่ปัญหาที่ผมเจอบ่อยที่สุดก็คือเล่นเล่นอยู่แล้วค้างเหมือนเมื่อกี้แล้วคือทำอะไรไม่ได้ต้อง Alternate เอฟ ซี เพื่อเข้ามาอย่างเดียวไม่รู้ว่าแพลตฟอร์มอื่นหรือว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าเซ็งงั้นขอจัดทีมก่อนครับขอร้องล่ะถ้าอาโมริมติดกับสามสี่สามนะครับ KenkerLee ก็ติดกับสี่สามสามนะครับไอเทคนิคข้างในจะไม่เจาะมาแล้วกันเอาพอเล่นก่อน pace สามสิบแปด What the fuck <laughs> อุ้ย ยู ไอ โซลื่นว่ะบาเลสโกไลวอล Division Just simple and play. Let's go. First game in เอฟ ซี twenty twenty-six. No no it's nice. เค เอฟ ซี โอ้ ลืมเปลี่ยนมุมกล้องเลย เฮ้ย แล้วนี่อะไรอ่ะ ทำอะไร เฮ้ย กูทำอะไร เฮ้ย no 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 <laughs> อุ้ยมันมันมันมี ยู ไอ อะไรขึ้นตรงนี้ด้วยเนี่ย โอ้ไม่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มันมีเจ้าเปโดด้วย นี่ไง มาดิ โอ้ no no โอ้ยมันวิ่งไม่ทันเลย อุ้ย nice โอ้โห ตรงนี้อีกแล้ว No! อ๋อ มันออกได้ยังไงวะ มันมีไลเทนนี่หว่า ไอ้เหี้ย กูก็เพิ่งเห็น เลฟเฟอรี่ แบ่ง หนึ่งลูกเอา
Huh?
ว้าว อือ เจโกโจต้า โอ้โห มันแตะบอลโคตรยาวเลยเฮีย อือ กูปรับตัวได้แล้ว เดอะปรับตัว รอดูการ comeback ได้เลย ยังไม่จบเกม ดู Kenker เอฟ ซี อย่าเพิ่งปิด ไอ้เหี้ยมึงมา รอดูการ comeback ได้เลย โอ้ no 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 ชู ชู ไฟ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  เกมแรก เกมแรก ตัวจะเก่งยังไงเอากูไม่ลง นี่ เรียบร้อย
Five minutes later.
เกมแรกเสมอเกมสองแพ้ อ่ะ เกมต่อไปชนะ อาโมริมโมเดล มาแล้วครับกองหน้าของเรานะครับ เดี๋ยวริมดูเคน ว่าเคนใช้ยังไง นี่ริมดูเคนไว้ เคนจะผ่านดิวิชั่นแปดไหม <laughs> เบนจามินเชสโก ริมดูเคนไว้นะ ว่าเขาใช้กันยังไง เกมกาก X <laughs> ว้าว แบร์นาโด ว้าว กรีนวูด สี่สองสองว่ะ เบนจามินเจสโก้ เฮ้ยมันเก่งจังวะเฮ้ย ริมดูไว้ เคนใช่ยังไง
A few moments later.
ทำไมมันเข้าบอลอย่างนั้นวะ โอ้หลุดได้ไงวะ นี่เกมโคตรกาก <laughs> ไอ้ยี่เกมโคตรกาก โมเมนตัม อี เอ โคตรเชี่ยกูบอกเลยนำมาสามศูนย์ดีๆ แม่งส่งบอลตัวกูแม่งก็เปลี่ยนตัวแปลกๆอยู่ก็วิ่งตามเขาไม่ทัน ไอ้คุย อี เอ Play Welcome Pack ป๊าบป๊าบแฮร์รี่เคนว่ะ ไปได้ตัวเล่นแล้ว เฮ้ย chemistry ยี่แปดแล้ววะมาดิเออได้เชสโก้มาเล่นแป๊บเดียวเองเฮ้ยเจอห้องไวเกมดีคนเล่นเยอะ
A few moments later.
เราจะไปซื้อปีกใหม่มันยังไม่ชนะเลยครับตอนนี้อาโมริมอาโมริมช่วยด้วย <laughs> นี่ลูคัสปาเกต้าครบแล้วเป็นครึ่งบุนเดสแล้วก็ครึ่งพรีเมียร์ลีก เอ่อ no reaction เดี๋ยวแม่งโดนน้ำอีก เอ้ย ไอ้เฮียนี่โอ้โห ว่าแหละ แม่งส่งทำไมครึ่งแรกไม่มีอย่างนี้กูถามหน่อย เอ่อ no reaction เดี๋ยวแม่งโดนน้ำอีกเห็นปะ ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยลีออนนี่หลายรอบแล้วนะไอสัตว์ หลุดแล้ว ควย แม่งชนแฮร์รี่เคนกูเซเลยมาเรียนลีออนเนี่ยไอ้เหี้ยมึง stat เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหเอ้ย ยังไม่ชนะใครเลยอ่าเนี่ยครับสามสิบสองแล้ว chemistry ไม่ไหวกับแฮร์รี่เคนว่ะแม่งคมแค่ไหนกูก็ใช้ไม่เคยเป็นอ่ะสักภาคหนึ่งอ่ะเกมสุดท้ายแล้วสองชั่วโมงอะเดี๋ยวคนเมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยมืออะ วิ่งไม่ทัน โดน รออะไร โอ้มันพลิกไอ้มันมีอีซักด้วยอ่ะ ไอ้เฮียนี่ เซฟวะ กูกากเหรอวะไอ้เฮียกูกูเริ่มงงแล้ว <laughs> แต่ก็น่าจะน่าจะกากจริงอะเพราะว่ายังไม่ชนะใครเลยเนี่ยมีแค่นัดแรกอะมีทรงสุดแล้ว เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะ แม่งมาเฉยๆก็ไปได้หมด จริงเหรอโอ้โห my god bro เดี๋ยวเกมเปิดตัวเต็มเมื่อไหร่กูตกค่อยไปค่อยมาตบเด็กตอนนั้นแล้วกัน เฮ้ย อยู่ๆแม่งก็วิ่งมาชน โอ้ กูเสียบแม่งเลย มาดิครับมาดิครับกูก็ยิงเป็นเหมือนกันกูก็ยิงเป็นเหมือนกันต้องเก็บชั่วโมงบินเพิ่มอ่ะสำหรับฟีฟ่าใหม่ถ้าอยากจะเล่นเก่งถ้าให้เปรียบเทียบการเล่นก็คือยังคือยังติดยี่สิบสี่มาอยู่เลยยี่สิบห้านี่ถือว่าเล่นน้อยส่วนใหญ่เล่นแต่ Squad Battle ภาคยี่สิบห้านี่คือ gameplay ไม่หนุกเลยอ๋อแล้วก็เล่นแบบ Manager อย่างเดียวภาคนี้คือถ้าจะกลับมาเล่นก็ต้องดูกระแสดูอะไรก่อนกระแสนี่หมายถึงแบบเออภาคนี้มันฮิตไหมคนเล่นเยอะไหมคนชอบเยอะไหม นี่สัก ไอ้ขวายเออมันไม่มีอะไรเลยโอ้เอาอีกแกกูดีใจได้แป๊บเดียวอ่ะไอ้เหี้ยเกมแม่งโคตรแบบสิ้นหวังอ่ะ
Can he put them in front? He does! And with so
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรปัญญาอ่อนนะไอ้สัตว์ โอ้โห ไอ้เหี้ยอีอีมึงทำมึงทำเกมอะไรวะกูถามหน่อยมึงทำเกมอะไรออกมาทุกเกมแม่งยิงเกินห้าลูกหมดเลยไอ้ที่ประตูแม่งมีไว้ทำไมวะไอ้ที่กองหลังมันก็อืดแม่งกว่าจะเออกว่าแบบโดนยึกโดนยักหน่อยไอ้เหี้ยละไอ้เหี้ยปุ่มเนี้ยไอ้เหี้ยปุ่มเนี้ยปกติมันก็กันได้หรือไม่กดหรือเหี้ยแล้วเมื่อกี้กูได้บอลแล้วนะบอลแม่งยังเข้าทางแม่งเลยกูแม่งโอ้โห เว้ย จะเล่นดีกว่าจะชนะวันเนี้ยกูขอละวันเนี้ยกูขอชนะตาหนึ่งกูขอชนะตาหนึ่งคือไม่ชนะใครเลยเนี่ยสถิติอโมริมที่ว่าแย่กูแย่กว่าอีกยังไม่ชนะใครเลยครับ โอ้แล้วมึงไปยืนตรงนั้นทำไมล่ะไอเชสโก้ไอ ไอไอไอ ไอหน้า โอ้ยสี่สี่สอง คือตัวมันบังคับยากมากอือ โอ้โหเรียบร้อย แต่ภาคนี้แม่งยิงกันง่ายเกิน โอ้มันวันทูแบบสี่สี่สองคลาสสิกเลย คือ อี เอ แม่งทำกองหน้าได้เหี้ยมากแบบ เข้าใจปะ ไอ้เหี้ยแบบกองหน้าแม่งขยับแล้วกองหลังอะบังคับยากมากหรือว่าไม่ได้เล่นนานกูก็ไม่ได้ขนาดนั้นปะวะเอ้ยมันจะชนะไหมวันเนี้ย <laughs> วิ่งอย่างเดียว โอ้โห ยิบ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 เหี้ยอะไรล่ะ โอ้โหโปรดไปไหนอะพี่ชาย โอ้โหจะแหวกจะแหวกมันเมสซี่เลย ทำอะไรได้บ้างอุ้ยเหี้ยหูฟังก็ลังกูไอ้สัส เกมนี้มึงทำให้กูเป็นบ้าไอเกมนี้นี่มันจะทำให้กูเป็นบ้าแล้วของหน้าเขาก็ไม่มีเลยของหน้าเขาก็เจ็ดสิบเก้าเหมือนกันน่ะไอ้เหี้ยกูกระโปง โอ้โหเอ้า
Something there.
โอ้เหี้ยไซ เอาบอลมาบูโน่ แม่งออฟไซด์ไงอุ้ย มา มากลับสู่เกมแล้วมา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  มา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  โอ้โหเบนจามินเชสโก้ไอสัตว์ เอ้ย ยิง สามสามอะสามสามกูต้องชนะ กูต้องชนะ สิบนาทีสุดท้ายครับ โอ้โห
Nothing to show for that attack. Good weight on that pass. Struggling to keep the ball.
ร้อนฝั่งตรงข้ามกูบอกเลยร้อน นำมาก่อนสองศูนย์ร้อนบอกเลยนี่ แล้วกู เออ
About added time. Two minutes it'll be.
กูไม่หยุดกูจะเอาอีกลูก เออไม่
Oh, that's a really good run.
โอ้โห ในที่สุดกูก็ชนะแล้วโอ้ยปวดหัวชิบหายเกมโอ้ยโคตรเหนื่อยเลยอ่ะจริง เล่นมาเจ็ดเกม ชนะหนึ่งเสมอสอง ที่เหลือแพ้หมดเลยกว่าจะชนะเกมหนึ่งแม่งสมแล้วแหละที่ว่าคนที่เล่นช่วงนี้ก็คือคนที่แบบสมัคร อี เอ กับคนที่ซื้อ Ultimate อะคนที่ซื้อ Ultimate Edition มามีแต่คนตึงๆเลิก จริงๆอยากลองพวก Ultimate Team หรือ Career Mode อีกแต่ว่าเวลาได้ไม่พอละ ไปดีกว่า นี่แค่แค่นี้ก็เล่นสองชั่วโมงแล้วเนี่ย โอ้